กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเอาชุด costume เซ็ทเห็ดนะครับรวมถึงมงกุฎเห็ดด้วยนะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับซึ่งมันจะแยกออกเป็น2จุดนะครับจุดแรกเราจะไปเอาชุดกันนะครับให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เนินติดพฤกษาทองตรงนี้เลยครับ ออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็จะวิ่งไปตามเส้นทางตรงนี้ครับด้านขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด ซากปรักหักพังวินดัมนะครับที่เพื่อนๆเคยมาสู้กับเรือจ้างของทิเบียจำได้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ฆ่าเรือจ้างของทิเบียนะครับก็หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงวิ่งไปตามขอบก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของภูเขาไฟเกลเมียนะครับและด้านขวามือก็จะมีจุดพรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็กดจุดพรให้เรียบร้อยนะครับ เราจะวิ่งต่อไปนะครับตามเส้นทางที่จะไปภูเขาไฟเกลเมียนะครับก็จะมีลาวาปะทุอยู่ตามพื้นดินพื้นน้ำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องคอยหลบให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าโดนแล้วนะฮะเลือดลดเลยนะครับบางทีอาจจะถึงตายได้นะ ด้านหน้าครับจะมีเป็น dungeon อยู่ dungeon หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นประตูหมอกขวางอยู่นะครับ จัดการรปภ.ก่อนนะครับ ครับตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องใช้กุญแจดาบหินนะครับในการที่จะเดินทางผ่านเข้าสู่แผนที่ dungeon นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนครับเพื่อนๆควรจะมีมนตรานี้นะครับจะเป็นไฟเอ๋ยปลอบประโลมนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าใน dungeon ที่เรากำลังจะเข้าไปนี่นะครับมีพิษ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรเอามนตราไฟเอ๋ยปลอบประโลมมาด้วยนะครับ หลังจากเราได้ไขประตูกุญแจดาบหินเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะวิ่งเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณถ้ำที่เรียกว่าถ้ำแควเดือดนะครับ แตะจุดพรให้เรียบร้อยครับ วิ่งต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นทางที่ให้เพื่อนๆกระโดดลงไปนะครับก็วิ่งตรงไปเลยครับ ตรงนี้จะมีเป็นทหารยามเฝ้าอยู่นะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับเห็นไหมครับจะมีอยู่1นายเช่นกันนะครับ ด้านในนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คือจะมีพวกไอเทมให้เก็บนะครับเป็นพวก ตะไคร่น้ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปกันต่อครับเส้นทางที่เราจะเดินเข้าสู่ถ้ำแควเดือดนะครับ ด้านในก็จะมีเป็นแบบพวก บึงพิษนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดีด้วยนะเนี่ย พอกระโดดลงมานะครับเห็นไหมครับเจอพิษเลยนะครับก็ไม่ต้องสนใจครับเรามีมนตราไฟเอ๋ยอยู่แล้วนะฮะออกมาจากจุดนี้ให้เพื่อนๆไปทางซ้ายครับ จะมีนี่ครับนี่มนุษย์เห็ด นะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆพยายามมองหาตรงที่เป็นพื้นดินนะครับเพราะว่าการล้างพิษนะครับเราจะต้องหาพื้นดินตอนนี้ผมติดพิษแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ในนี้นะครับก็จะมีมนุษย์เห็ดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือเข้ามา dungeon นี้ต้องมีสตินิดนึงนะครับเพราะว่านอกจาก monster ที่คอยกวนเราแล้วยังมีบ่อพิษนะฮะเนี่ย นี่ครับพอเคลียร์พวกนี้หมดแล้วนะครับก็ทำการล้าง debuff ครับ ไปต่อครับ ช่องที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับให้เพื่อนๆวิ่งออกมาครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหน้าผาใช่ไหมครับกระโดดลงไปฮะ เส้นทางที่เราจะไปต่ออยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ฝั่งขวาตรงนั้นจะเป็นจุดที่เราจะไปเจอบอสนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงเส้นทางนี้ครับ วิ่งต่อมาด้านหน้าตรงพื้นที่ตรงนี้จะมีพวกหนูอยู่นะครับเป็นแผ่นดินนะฮะ ให้เพื่อนๆจำจุดตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้วิ่งกลับมานะฮะ ด้านในก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มาสุดทางไปทางขวาครับจะมีเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเจ้ามนุษย์เห็ดเฝ้าอยู่ตัวหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่หลังเสาตรงนี้ฮะ นี่ครับ ถ้าไปด้านซ้ายก็จะลงไปที่บึงนะครับแต่ว่าเราจะไปทางด้านขวานะครับ นี่คือจุดที่เราจะไปต่อนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับและข้างหน้านี้จะเป็นจุดที่เราจะไปเก็บ costume mushroom หรือ costume เห็ดนั่นเองครับ เห็นไหมครับจะมีเจ้าพวกนี้นั่งอยู่นะครับกำจัดให้หมดครับแล้วก็มีดอกไม้ยักษ์อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับหลบก่อนนะฮะหลบก่อน ถ้าเพื่อนๆมี item ที่สามารถกำจัด monster ได้เป็นกลุ่มก็จะดีนะครับ มันปล่อยพิษมาแล้วนะฮะ นี่ ก็ไม่มีอะไรยากครับตรงนี้ก็กำจัดเขาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากกำจัดเสร็จก็วิ่งขึ้นไปบนฝั่งก่อนครับเราจะไปทำการล้างพิษนะฮะเพราะว่าเจ้าพวกนี้มันพิษแรงมากนะครับ และถ้าเราไม่เคลียร์เจ้าตัวที่นั่งอยู่เป็นกองกองเป็นกลุ่มๆนะฮะโอ้โหหนักนะฮะ โอเคตรงนี้เห็นไหมฮะไอเทมวางเพียบนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ เนื้อตากแห้งนะครับ ดอกไม้พิษและนี่ครับจะเป็นศีรษะเห็ด นะครับ ตัวเห็ด แขนเห็ดและก็ขาเห็ดครับนี่คือ costume เซตเห็ดนะครับ <laughs> เราก็ได้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็เก็บไอเทมที่ตกหล่นให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เราจะออกไปยังห้องบอสแล้วนะครับตอนนี้นะฮะทำการล้างพิษครับ เส้นทางเดิมจำได้ไหมครับนี่ฝั่งซ้ายนะฮะ ตามทางที่เราได้ฆ่าพวกหนูเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ ก็วิ่งย้อนออกมาไปทางซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ไปทางนี้ฮะ ทางขวาครับขวา อ่ะมาถึงบริเวณที่เป็นบึงแล้วถูกต้องนะครับเราไปทางซ้ายครับเราเห็นพื้นที่สีฟ้านี่คือทางที่จะไปต่อนะฮะ มาถึงตรงนี้ล้าง debuff ครับ จะเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆลงไปนะครับระมัดระวังนะครับจะมีเป็นแท่งที่ต่อๆกันลงไปนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากระโดดลงทีเดียวเนี่ยตายหรือเปล่านะแต่ว่า ค่อยๆลงดีกว่ามันมีเป็นชะง่อนผาเป็นแท่งหินให้เราหลบไปได้นะฮะ อ่ะมีหนูครับข้างในนี่จัดการนะครับ มีแค่2ตัวนะ ก็ ด้านหน้านี้คือกระโดดลงไปเลยก็ได้ฮะ ฟึบ นี่ มีทางแยกออกเป็น2ทางนะครับวิ่งมาทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าด้านในจะมีเป็นเหือ จะมีเป็นไอเทมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรูนทองคำเลเวล6นะครับ หลังจากนั้นวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมครับก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปสู้กับบอสของ dungeon แล้วนะครับเห็นไหมฮะเป็นประตูหมอกสีทองนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาถึงแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ buff ให้เรียบร้อยนะฮะ มอนก็ไม่ได้โหดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ ไปครับ นี่ฮะจะมีเจ้าแมลงสาบวงศาเสื่อมสลายนะครับด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะฮะ เรียก summon มาดึงดูดความสนใจไว้ก่อนนะฮะ skill มันก็ค่อนข้างแรงนะครับพวกไอ้ใยแมลงสาบเหนียวๆเนี่ย แต่ตัวมันไม่ได้หนานะครับหลังจากเรากำจัดมันได้เราก็จะได้เป็นความรื่นเริงของวงศาเสื่อมสลายนะครับก็เป็นเครื่องรางนะฮะ ใครที่ชอบบิวเป็นสายเสื่อมสลายก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับอ่ะเรามาดูกันที่ชุดเห็ดครับ นี่ฮะเห็ดที่ขึ้นแปรขนัดทั่วกายนะครับเอามาเฉพาะส่วนหัวผ้าคลุมศักดิ์สิทธิ์เหล่าผู้ถูกความเสื่อมสลายสีแดง ช่วงชิงดวงใจพยายามฝังรากกองบนดินแดนนั้น ครับและเซ็ทชุดเห็ดที่เราได้มาจากสถานที่แรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนหัวส่วนตัวส่วนแขนและก็ส่วนขานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปยังสถานที่ต่อไปนะครับเพราะว่าเราจะไปเอามงกุฎเห็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้จะมี option พิเศษเข้ามาด้วยนะครับอ่ะให้เพื่อนๆ warp มาตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่เคยทำ quest ของแรนนี่คงจะจำได้นะครับทะเลสาบเสื่อมสลายตรงนี้ครับ เราจะเดินทางไปเอามงกุฎเห็ดกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผมจะเปิดแผนที่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ตรงจุดบริเวณแผนที่นะครับก็จะเป็นมุมด้านล่างอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆหมุดไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆดูจากเข็มทิศนะครับก็จะเป็นทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมครับนี่ครับเป็น E กับ S ระหว่างตรงนั้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆสามารถวิ่งลงไปได้เลยนะครับแต่ทะเลสาบเสื่อมสลายนะครับ ความเร็วในการติดพิษเสื่อมสลายมันเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะฮะเสื่อมสลายสีแดงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งไปแล้วก็มองหลอดเลือดตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้เลือดลดเรื่อยๆนะฮะ ผมจะวิ่งไปที่แท่งหินด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ ดื่มยาเลือดครับ เลือดเราก็จะเด้งกลับคืนมานะครับ แต่ว่าเราก็ยังคงติดพิษเสื่อมสลายอยู่ใช่ไหมฮะ มาถึงตรงนี้ระวังเจ้าพวกจิ้งจกมรณะพวกนี้ด้วยนะครับ ครับผมเลือดยังคงลดอยู่นะครับ ให้ทำการ debuff ล้างพิษครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราล้างพิษแล้วนะครับ เลือดเราก็จะไม่ลดแล้วนะฮะ คราวนี้ให้เพื่อนๆมองไปยังพื้นที่ด้านหน้าครับ ตรงนั้นจะมีเป็นแผ่นหินแผ่นดินให้เรายืนได้ใช่ไหมครับ ลงไปเลยครับ ตรงนี้ให้วิ่งตรงต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะมาเริ่มติดพิษเอาช่วงตรงนี้พอดีนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ล้างพิษนะครับ แล้วก็ดื่มยา HP ให้เรียบร้อยครับ ไปยังพื้นที่ด้านหน้าครับ เห็นไหมครับ ข้างๆเสาหมุดที่เราปักตรงนั้นจะมีเป็นแท่งหินนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆซากอาคารที่จมอยู่ในบ่อเสื่อมสลายใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ยังคงวิ่งต่อไปนะครับ แล้วก็พยายามหาแผ่นดินแผ่นหินตรงนี้นะครับ ล้างพิษเสื่อมสลายแล้วก็ดื่มยาครับ เราจะไปที่ท่อนแรกก่อนนะครับ ที่มันปักอยู่แล้วก็มีไอเทมวางอยู่เห็นไหมฮะ ซึ่งด้านข้างก็จะมีเจ้าพวกจิ้งจกมรณะนะครับ เราก็จะไม่ยุ่งกับเขาเนาะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องกระโดดขึ้นไปเอานะฮะเนี่ย ระวังตกไปด้านล่างด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นหินแร่สีขาวใช่ไหมครับ ได้มา1ชิ้นนะครับ ฟรีๆนะฮะ เจ้าพวกจิ้งจกมรณะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ใครติดพิษก็ล้างพิษ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วิ่งต่อไปที่ตัวอาคารด้านหน้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาพาดเช่นกันนะครับ ขึ้นมาแล้วดูครับ มันไม่ตามเรามาใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ยุ่งกับมันนะครับ ให้วิ่งต่อไปด้านบนครับ ขึ้นมาด้านบนโขดหินนะครับ ตรงนี้ให้กดวิ่งค้างไว้แล้วก็กระโดดนะครับ มันจะทำให้เรากระโดดไกลขึ้นเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ปั๊บ กระโดดขึ้นมาบนตัวอาคารตรงนี้นะ ด้านล่างจะมีเจ้าพวกจิ้งจกมรณะเยอะเลยนะครับ แต่ให้เพื่อนๆเดินไปนู่นฮะ ตรงนี้จะมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกระโดดนะครับ ให้เพื่อนๆเดินแล้วก็ลงไปเลยฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นมงกุฎเห็ดนะครับ นี่ และเป็นไอเทมที่เรามาตามหาตอนนี้เราก็ครบเซตกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมงกุฎเห็ดนะครับ มาดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาบรรยายไว้ว่าเพิ่มพลังโจมตีเมื่อตัวละครรอบข้างติดสถานะพิษหรือเสื่อมสลายนะครับ เสมือนเป็นมงกุฎของเราราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้รับใช้ความเสื่อมสลายสีแดงในอดีตนะครับ นี่ฮะ อ่ะ ลงไปจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนครับ ก็มันเป็นไอเทมเซตเหมือนคล้ายๆ ถ้าเป็นสายเลือดก็น่าจะเป็นความรื่นเริงของราชาโลหิตใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นของเสื่อมสลายนะครับ ก็สามารถใช้ใส่คู่กับเครื่องรางเสื่อมสลายที่เราได้มาจาก dungeon เมื่อสักครู่นะครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ